วันนี้มีเมนูเสนอนะครับ น้ำเงี้ยว นี่ดอกงิ้วนะครับผมมีเลือดเติมทีหลังนะครับแล้วก็มีมะเขือเทศ อ่าเลือด แล้วก็หมูนะครับ เราก็มาผัดพริกกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ผัดพริกให้พอหอมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูไก่ ขาไก่หมูกระดูกที่เราต้มไว้นะครับ อ่าพอเสร็จแล้วเราก็ นำมาใส่ นะครับ นำมาใส่ในหม้อนะท่านผู้ชมง่ายๆเลย นะครับ แยกหม้อไม่ต้องต้มรวมนะครับ สูตรนี้ไม่ต้มรวมนะครับผม สูตรใครก็สูตรมัน สูตรเตี๋ยวครับผม อย่าพูดว่า อย่างอื่นนะครับ นี่น้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูนะครับ วันนี้หมูเราไม่ได้นำไปผัดนะครับ เราใส่แบบสดๆ ให้มันมีความ นุ่มนวลแล้วก็ใส่เลือดตามลงไป นะครับ ใส่เลือดหมูตามลงไปนะครับ นี่ใส่ดอกงิ้ว นะครับผม ดอกงิ้วเพื่อให้ความหอม ดอกงิ้วนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยมะเขือเทศนะครับผมใส่ลงไปนะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย นี่ครับ ไปดูผักบ้างนะครับ ก็มีถั่วมี กะหล่ำนะครับ เนี่ยตามนี้เลยถั่วงอกต้นหอมผักชีนะครับ นี่ครับ น้ำเดือดเรียบร้อยโอ้โหสีสันจัดจ้านน่าดู แล้วเราก็เติมเลือดนิดหน่อยเพื่อให้มันข้น น้ำจะได้เข้มข้น นี่ นะครับ นี่ครับจัดจานเลยครับผม จัดจานแล้วก็ตักเลยนี่ขาไก่อวบๆนะครับราดลงไปนะ ครับผมนี่ก็ ด้วยความอร่อยหอมมากครับ ตักน้ำมันราดลงไปนะ ดอกงิ้วอะไรนิดหน่อยใส่ลงไปนะ ท่านผู้ชมนี่ครับ นะครับ ก็หอมมากๆเลย ราดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ กระเทียมเจียว ครับ กระเทียมเจียวต้นหอมโรยหน้า นะผักชี นี่ครับผมน้ำเดือดเดือดข้นข้นโอ้โหหอมมากครับ ก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับผม นี่ครับเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็อร่อยด้วยครับผม